เวลานี้นะครับกับผมต้อมกระชายดำอยู่กับครูโจ เจ็ดสอง TKD แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับที่ยังหายสาบสูญกับเส้นทางที่ผมมาคือเจ้ากร MCA วันนี้เราจะพาผู้ท่านมาดูหมอกครับ ผมจะพาผู้ท่านมาจับหมอกกำเนิดนะเขาอู้เหนือเด้อผมจะพาผู้ท่านมากำหมอก หมอกแห่งม่อนอังเกตสถานที่เที่ยว
เมือง กับเมืองไม่ว่าเหมยเนี่ย
เหมยเหมยจางซึ่งประเด็นที่มาแล้วนะครับ ผมบอกว่าในกล้องจะหันก่อน ครูจอเป็นไงชอบป่ะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้มันมาแบบหนาแล้วเมื่อ
นะข้างบนยิ่งกว่านี้
เมื่อกี้มาเป็นเส้นเมื่อกี้มาเป็นเส้นจะเห็น
ครับ ข้างบนยิ่งกว่านี้แต่ปัญหาคือกร MCA หาย ไอ้กอน
ก่อนแวะไปนิมมานอยู่ตอนนี้
ไอ้กอน
ไปซื้อของที่นิมมานอยู่
ตายห้าแล้วไอ้กอนหายอาจารย์กี่โมงเนี่ยวันนี้นี่
คุณบอก
สี่โมงสี่โมงสี่โมงเราถึงบ้านนี่
คุณบอกว่าสี่โมงถึงบ้านนี่หนามไผ่เกี่ยวตายนะ ถูกหลอกครับวันนี้
<laughs> เอ้ย ตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับกร MCA นะครับผมว่ามันมือที่ตัดโกงขนาด
นั่น
โกงดินแดงๆขนาด
นั่นมันต้องส่งอ่ะแกบางทีแกบดส่งขึ้นมา
ผมว่าผมว่าอาจารย์ได้ลงไปกู้แล้วเฮาเฮาอ่ะจะได้ลงไปกู้แล้ว เชื่อเตอะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วผมสองนาทีเนอะ
อ่าสองนาที
ถ้าสองนาทีมามาแม่หน้ามาเตรียมกู้เตอะโอเคก่อน
เติมพลังก่อนดีกว่า
อ่ะโอเคเติมพลัง <laughs> โอเคครับ โอ้บรรยากาศหมอกหนาๆนะครับหมอกหนาๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกร MCA ด้วยนะครับ เขาไปพอบ่โอ้หมามีนะพี่ดับแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว ตายแล้ว กร MCA ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวลงไปตามครับลงไปตาม
เดี๋ยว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 ผมให้เวลาอีกสองนาทีถ้ากร MCA ไม่มาเราจะลงไปหามัน มึงตายแน่ไอ้กรมึง อืมนั่นดูผมมองนะ มากันแล้ว เจ้ากร MCA ครับกับครูโจเจ็ดสอง ไป
วายเต็มให้
เก็บ นะครับเป็น record วิดีโอเอาไว้นะครับวันนี้ครูโจเจ็ดสอง สุริยันใจคำนะครับแล้วก็วันนี้มากับเจ้ากร MCA นะครับขึ้นมากับขี้เปอะบ้าๆเลยพร้อมกับขี้งัวสุดต่าง
งัวไต่แคนครับ
ครับแล้วก็ความลื่นวันนี้ผมเอาครูโจนะครับขึ้นมาม่อนอังเกต ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตเลย
งามกว่าครับ
สวยงาม
หนตางขึ้นมาไปยังพ่อง
คุ้มค่าแห่งการที่
เดินทางมาเลยบ้างเหรอ
ผิดเวลากับภรรยา
<laughs> นี่นะครับผมกร MCA เดี๋ยวสักคำหนึ่งก็จะขึ้นไปนะครับผมไหว้นะครับแม่นางอังเกตเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ถือว่าอ่าเป็นทิพย์นะครับเนาะปกติผมขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเอาน้ำแดงมาถวายเปิ้ลนะครับก็ถือว่าเอ่อไปซีซักซีตัวนะครับเนาะแล้วปลาเปิ้ลมาพอด้วยว่าอ่าแม่นางอังเกตมันเป็นใยนะครับเนาะคืออย่างที่ว่านะครับเรื่องเล่าสมัยก่อนนะครับเนาะสมัยก่อนไปมีเจ้าเมืองอยู่นะครับลืมไปละแต่อาจจะบะอาจอาจจะบะเป๊ะเนอะเพราะว่าเจ้าเมืองเนี่ย เปิ้นเปิ้นมาชอบรังผึ้ง ต่อต่อผมชอบต่อเวลาป้าต่อที่ไหนนะครับผมก็จะเผาจะฆ่าพญาต่อครับ เจ้าเมืองนะครับเนาะผมชอบที่นี่เนี่ยคือ ตังต่อนะครับตังพญาต่อเนี่ยเปิ้งก็มาอู้กันว่าจะอย่างใยดี พระครับมาแก้แค้นอ่ะเปิ้งก็เลยไปจุนะครับไปจุพญาอ่าหมู่พญาต่อเปิ้งก็เลยไปจุ แม่นางอังเกตปอโต้นะครับแม่นางอังเกตเนี่ย มานะครับแล้วก็ ประมาณว่า คือเปิ้นอยู่บนนี้นะครับแล้วก็พอปอเปิ้นฮู้ปอเปิ้นก็เดินทางเพื่อจะมาฮับ เจ้านางอังกฤษก็บอกว่าเปิ้นปปิ๊กเปิ้นจะขออะไรอย่างเงี้ย เปิ้นจะขอบำเพ็ญกุศลหรือว่าอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยผมก็คือผมก็อาจอาจจะประชัวประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าร่างมันเสียก็คือเอาร่างเปิ้นไว้ที่ตรงนี้ประมาณนี้ เปิ้นเลยเป็นที่มาของเขาว่าม่อนอังเกตครับผม
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นชื่อเพื่อนนะ
นี่ครับ ครับผมอันนี้คือที่มาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะปาพี่ขึ้นไปไป
อังอังเกตนี่คือชื่อแม่นาง
ครับผม อังเกตก็คือชื่อแม่นางอังเกตครับ นี่ครับเรื่องเล่าจะประมาณนี้นะครับเนื้อผมก็อาจจะ เอ่อผมก็อาจจะอ่าอย่างน้อยได้ข้อมูลมาแบบชัวร์เนาะแต่ก็จะประมาณนี้แหละครับ วันนี้ครูโจเจสอง เดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะครับเนอ นี่นะครับไปขึ้นไปครับผมขึ้นไปข้างบนเลย วันนี้ครูโจเจสอง นะครับปาครูโจขึ้นมา ตามเรื่องเล่าแม่นางอังเกต วันนี้ครูโจมาหาเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าใหม่แล้วมันเป็นยังไงวะ
โอ้เหนื่อย
อันนี้เป็นรูปปั้นแม่นางอังกฤษอ่ะ
อีก ครับผมอันนี้เป็นรูปปั้นแม่นางอังกฤษเปิ้ลนะครับ
เป็นคนงามเนาะ
ครับก็คือ ตามตำนานนะครับที่ที่ผมได้ศึกษาอ่านมาเนาะ แต่ผมตามตำนานนะที่ผมศึกษามา เพราะว่ามี เจ้าเมือง เปิ้ลบทูกับต่อ ต่อหลวงอะพญาต่อ ป้าไหนก็จะไปเผาห้านทำลายไหลต่อเขานี่ต่อปกติเจ็บแค้นอย่างประมาณนี้แหละเปิดก็เลยว่าจะย่างใจดีแค่เพชรเอกอะ พญาต่อเปิดก็เลยออกอุบาย ไปจู้ลูกของเปิดก็คือ เจ้าอังเกตเนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่บนม่อนนี้เออบินมาอย่าบินแล้วเอามาซัวไว้ไอ้สักอย่างนั่นแหละ นะครับเนาะแล้วก็ พอ เจ้าเมืองภาษาว่าเจ้านางอังกฤษมาอยู่ตรงนี้ปก็ยกไพ่พลมาเพื่อจะมาเอาเจ้านางปิกบ้านทีนี้เจ้านางก็บอกว่าป่อตัวเก่าเนี่ย เออเนี่ยอย่างไว้ก็อยากเปิดบปิ๊กเพื่อจะขอบำเพ็ญเพียร แล้วก็เนี่ยฮื้อมด มดเวรมดกรรมให้จบเพื่อก็จะขออยู่ที่นี่ กับประมาณนี้เป็นที่มาของเขาว่าม่อนอังกฤษครับประมาณนี้นะครับเนอะที่ผมศึกษามานะครับเนอะ วันนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ทุกครั้งที่ผมขึ้นมาผมก็จะเอาน้ำแดงขึ้นมาถวายเปิ้ลนะครับนี่ครับแม่นางอังกฤษก่อนกำก้องไอ้กำ ก่อนเลยอ๋อไปยังอ๋อกำก้องไอ้กำ ถ่ายอยู่มา เหมือนเดิมครับผมวันนี้ผมจะมาถวายนะครับเนาะ วันนี้มาไหมนะครับเลือกลงมาถวาย
โอ้สดๆดังซี่เลย
ครับ จ้า ตัวครับแม่อันนี้ลงมาถวายตัวอันนั้นก็มาไหมนะ อ่าเนี่ยครับ อ่าครับ ก็อันนี้ก็ประจำนะครับที่ผมมาถ้าผมก็จะเอาเอาน้ำนะครับเอาน้ำมาถวายแม่นางเปิ้ลประมาณนี้ก็เป็นสถานที่เที่ยวนะครับที่นี่เพราะว่าหมดอังกฤษหลังคาเสมิง เนี่ยคือหลังคาเสมิงสูงที่สุดแล้วครับในเสมิงละ
อันอันมาแค่เนี่ยนะ
บเดียวนี่แต่มันเป็นแม่แตงตัวมันเป็นมันมันเป็นตามแม่ฮ่องสอนแม่เสลียงตัวนะพี่
ไม่ใช่เราเราใครดู
ครับ แม่ริมแม่ริมเสมิงแม่ริมเสมิงอ่าหยอ ปอตะปกแม่ฮ่องสอน
เราใครดูแลนี่เนี่ยจะดีนะแปลงจะดีนะ
เนาะก็ว่าผมมาแปลงเย็นเนาะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะ
ยังงามอ่ะ
ก็เอาสถานที่เที่ยวนะครับหนึ่งที่นะครับเนาะขึ้นมาไหว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมอ่า ได้อ่านมาได้หูมาก็มาถ่ายทอดถึงกับพี่น้องเขาได้ยินนะครับผมประมาณนี้ ก็เชิญชวนนะครับเนอะสำหรับพี่น้องที่อยากขึ้นมานะครับเนาะอยากมาหันนะครับว่าอ่าบนหม้ออังกฤษเป็นยังไงนะครับผมยินดีครับ โจ้